ศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์เอนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองและกลไกการเติบโตใหม่ สถาบันพัฒนาเมืองและนโยบายสาธารณะ
ประการแรกก็คือพวกเราที่ทำงานด้านพัฒนาทั้งหลายต้องต้องต้องตระหนักแล้วว่าประเทศไทยเวลานี้เป็นประเทศเมืองแล้ว ไม่ใช่ประเทศชนบทต่อไปแล้ว ครับ นะ ทีนี้เราเนี่ยโตมากับการที่เป็นประเทศชนบทเนี่ยนานเหลือเกินนะครับ ตอนที่ผมเกิดมาเนี่ยก็เป็นประเทศชนบท ตอนที่ผมเป็นผู้ใหญ่ก็ประเทศชนบทนะครับ คำ คำขวัญที่สำคัญก็คือคำตอบอยู่ที่หมู่บ้าน นะครับ แล้วก็คนในยุคอายุขนาดผมเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยชอบเมืองนะ แต่เราชอบชนบทเราเป็นห่วงชนบทว่ามันจะหายไป นะครับแล้วก็เมืองนี่เราก็มองเป็น เป็นอะไรที่ค่อนข้างลบอะครับ อย่างกรุงเทพเนี่ยไม่มีคนรักนะ มีแต่คนวิพากษ์วิจารณ์ร้อยแปด นะครับ แล้วก็ คำตอบเรื่องการพัฒนาอะไรต่างๆแผนสภาพัฒน์อะไรต่างๆที่เราเขียนมาไม่รู้กี่แผนต่อกี่แผนเนี่ยก็เป็นแผนเรื่องการพัฒนาชนบทจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ไม่ว่าเราจะรู้สึกยังไงกับเมืองนะครับ เมืองของเราก็โตขึ้นมาโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันนี้เนี่ย คนที่อยู่ในภาคเมืองเนี่ยมากกว่าคนที่อยู่ในภาคชนบทแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคำขวัญที่จะต้องเติมเข้าไปก็คือคำตอบในการพัฒนาเนี่ยอยู่ที่เมืองและหมู่บ้าน
ณ สวนเสียงไผ่ กรุงเทพ